โตโยมาที่ไหนเนี่ย
มาโรงเรียนที่ไม่มีแต่ยา
เอามาโรงเรียนปิยมิตรยาไข่มาส่งครับ
ยาย
ยายโอ้โตโยลืมใส่แมสนะ เดี๋ยวกันหลบไฟเหมือนกัน เช้าเช้าจะไออากาศ อากาศเย็นแล้วก็เป็นภูมิแพ้มันจะไอจะเอี้ย ไอแห้งๆ ไข่มาส่งโตโยปะ
ยาย
ยายกับไผ่
กับแม่
เออเก่ง เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปโตโยแล้วนะตั้งใจเฮียนนะลูกเลย
ตั้งใจเรียนนะครับ
ยังไงเขียนกัน
ตั้ง ข้าเฮียนหนังสือเก่งๆเนอะ
เขียนเขียนเขียนกันนี่
เออเออเออ
ใช่ค่ะ
ถอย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 
อ่าโอเคโอเคโอเคถอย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  โอ้โหถอยเยอะไปละ
โอเคไหมครับ ไป
ขอดูหน้าหน่อย จะเอ๋
เอ๊ะ
<laughs> อะจอดเลี้ยวได้
ตรงนี้เป็นหน้าเหรอ
มันเป็นต่อครับ
ต่อมา
ต่อแตกเห็นละ
แล้วตอบแต่เสร็จแล้ว
ครับ
ตอบแต่เสร็จแล้ว
อ้าว
หลังนี่เหรอ
ได้เลยครับอ่ะ
หลังนี่เหรอ
โอเคโอเคโอเค
หลังนี่ค่ะ
โอเคครับโอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ถอดรองเท้าปิดถอดรองเท้า
ยกันวันนี
Good morning
้
เออ
แม่ยืนเหรอ
ครับครับ
ใช่ครับ
อับยายอยู่นี่พอเนอะ
โอ้สวัสดีเจ้าแม่นก
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะแม่ก่อน นี่เจ้า
สวัสดีสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าแม่นกกะโหลกเออสวัสดีครับแม่นกกะโหลก
โอ้ออย มี
<laughs> งง
นั่นเลย ปู่อ้อยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับปู่อ้อยล่ะ
พอยายแก้วยายแก้วจัดเต็มนะคะ
หนาว ถ้าปิดถอดรองเท้าไปครับ
เก่งเก่งเก่ง บ๊ายบายครับอีกอะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับแม่นกไข่กะโหลก
สวัสดีครับ
มือเนาะมือเนาะ
บ๊ายบา
เออครับเข้าใจ
ย
ปิดถอดรองเท้าครับ
เข้าใจลูก ยายแก้วเข้าไปไหนวะเนาะ
Good morning.
Good morning ครับ
โอเค
อ่าขึ้นไปเลยครับ เอ้าผูกออยล้ออยู่ว่ะ
อ๋อ โตโยรอคิวเหรอ
โตโยรอคิ้วกะโหลก แสงเหมือนลุบๆแล้วกะ บ๊ายบายค่ะ โอเค